ที่รักที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือภายในของปราสาทนาโกย่าค่ะ ใช่ไหมที่รัก <laughs> ก็เมื่อกี้เราต้องเก็บของไปในล็อกเกอร์ก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาเดินเข้ามาข้างในได้ เพราะว่าเขาต้องรักษาความสะอาดที่นี่เนาะ นี่เราก็เดินมาไปเรื่อยๆก่อนละกัน แต่ละตามทางก็จะมีป้ายบอกแต่ละที่ว่าเออคือยังไงเนาะ <laughs> เนี่ยเรามาติดดูกันไหม ที่รักอ่านออกไหมแปลให้หน่อยสิ ที่รักแปลให้หน่อย
อันนี้นะครับ แปลว่า ภายในทางเอ่อทางเข้าของปราสาทนะครับ
เนี่ยตรงนี้สิ อ่านตรงนี้
เป็น ทางเข้าของ ผู้เยี่ยมชมระดับสูงนะครับของ
พวกเราเหรอ
โฮมารุพาเลสของพระราชวังพาเลสนะครับ
ก็คือพวกเรานะสิ
ข้างบนเนี่ยมันก็จะสวยมากเลยนะครับ ในการตกแต่ง ที่เป็นโค้งๆอ่ะ
นี่ มีไฟประดับด้วย นะเข้าไปในห้องนี้มีรูปวาดด้วย
ที่รักอย่าแซงเขา
ต้องต่อแถวจริงเหรอ
ต่อแถวอ่ะ เดี๋ยวเขาเสร็จกันเออ
ใช่เหรอ ถือโหมดถ่ายรูปได้นะฉันถ่ายแล้วกันที่รักอัดวิดีโอฉันถ่าย ที่รักอัดวิดีโอฉันถ่าย